เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ในเกม SNOWBREAK นะครับก็เป็นเกมที่เปิดมาได้ระยะหนึ่งเลยนะครับประมาณสี่เดือนนะจากที่เข้าไปดูในการอัปเดตสี่เดือนเนี่ยแต่ว่าคนแทบจะไม่มีเล่นเลยนะ ผมไปดูแล้วเนี่ยมีคนรีวิวแค่สามสิบกว่าคนเอง ไม่น่าจะเกี่ยวว่าเกมไม่ดีแต่ผมคิดว่าคนเนี่ยไม่กล้าดาวน์โหลดมาเพราะคิดว่ามันไม่น่าจะตรงปกใช่ไหมเพราะว่าส่วนช่วงนี้เนี่ยไอเกมไม่ตรงปกเนี่ยมันเยอะมากนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันตรงปกนะครับแล้วก็สนุก เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเกมจะเล่นสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับมันสามารถอ่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเล่นกับเพื่อนยังไงเหมือนกัน <laughs> เพราะผมยังไม่มีใครดาวน์โหลดมาเล่นเป็นเพื่อนเลยตอนเนี้ย อ่ะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมยิงผ่านด่านนะเป็นเกมที่ ใช้ทักษะของเกม
A reason to fight? Sure, I've got one.
เกมเดินหน้ายิงได้ด้วยนะมีระบบ gyroscope เปิด gyro ได้ด้วยแต่ว่าผมบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเหมือนการเล่น พับ จี นะครับเกมนี้ยิงยากมากเพราะ เอ ไอ เนี่ยบอทมันเยอะนะครับแล้วแม่งเก่งมีเกาะมีอะไร หลายอย่างนะครับที่เราจะต้องไปสู้กับมัน ซึ่งตอนนี้ผมเล่นมาได้แค่แป๊บเดียวเองนะครับเล่นมาได้แค่นิดเดียวเนี่ย มาประมาณแค่บทที่สี่นี่เองเล่นมาได้ ห้าสิบประมาณ สี่สิบห้าสิบ ด่านนี่แหละนะครับแล้วผมก็มาเจอมาเจอห้องบอสนะครับมาติดอยู่ห้องบอส มันคือบอสยูมิวนะเป็นไททันบรรพบุรุษซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงมันอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับ Attack on Titan หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาติดอยู่ห้องยูมิวนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับว่าแนวเกมเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะโอเคไป เราก็สามารถเลือกตัวละครได้ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งปืนสั้นลูกซอง ปืนกลเบา sniper แล้วก็น่าจะมีอีกหลายอย่างนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้แค่ตัวละครเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นมาอาจจะมีอะไรเยอะแยะกว่านี้อีกนะ โอเค อันนี้เป็นบอสตัวแรกที่ผมเจอแล้วก็ยังไม่ผ่านด้วยนะ ไม่รู้ว่าบอสนั้นมีกี่ตัวด้วย
We are go. Stay quiet.
โอเค
Enemy forces.
เราจะต้องลบมันให้ได้นะ แล้วก็
Fully loaded.
มันมีพลังอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเมื่อกี้ผมล่วงไปละ ไอ้เหี้ย โอ้ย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 ไม่ได้ stream นาน สายเชื่อมก็เริ่มจะไม่ดีละ อ่าผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันมีพลังอะไรบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆคือแม่งโหดโหดอะไรวะเนี่ย โอ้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 
No need to panic.
โกงไปเปล่าโกงไปหรือเปล่า เราก็มีพลังเหมือนกันแต่ยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อันนี้คืออะไรเนี่ย ยิงครับยิงยิง ยิงให้มันระเบิดเนี่ยมันระเบิดไม่งั้นเรา โอ้ยแม่งเลือดหายไปครึ่งหนึ่งเลือดเราหายไปครึ่งหนึ่งละ ชิบหายแล้วเรา โอ้ไม่มีที่หลบเลยอะ บันไลละ เราใกล้จะแตกแล้วครับ เนี่ยเราจะชนะมันยังไงวะเนี่ยโอ้ยแม่งเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หลบแอบแอบแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อน โอเค มา ยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะเนี่ย มันตัวใหญ่ด้วยเรามองไม่เห็นการโจมตีมันนะแล้วเรา ยิงฉลับ ยิงฉลับได้ไงเนี่ยโอ้ยิงไม่เข้าด้วย นี่เรายิงอะไรเนี่ย โอ๊ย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  เลือดเหลือแปด อ๋อเราจะไปไหนเนี่ยเราจะไปไหนเนี่ยอ๋อมันให้เราไปตรงนู้นนะครับ คิดว่าเราจะวิ่งไปทันไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ แต่เลือดเราแม่งเหลือแปด ถามจริงไม่ใช่กูชนะยังไงวะเนี่ยเลือดเหลือแปดนะ จะบ้าหรือเปล่า เฮีย เราโดนนัดเดียวเราก็หายแล้วเนี่ย ถามจริง
Fully loaded.
เราโดนนัดเดียวเราแตกเลยเนี่ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเราจะไม่ยอมแตก เราจะยังไม่ยอมตายต่อให้เลือดเราเหลือนิดเดียวก็ตาม อย่านะอย่านะ อย่านะไม่มีอะไรเพิ่มเลือดให้เราด้วย ยิงไม่เข้าวะ อ่าน่าจะต้องไปตรงนู้น ยังยิงไม่เข้าอ่ะ ไม่ได้นะครับยิงไม่เข้า ยังไม่ถึงจุดที่ยิงได้ ถามจริง เออเอา มายิงเข้าแล้วเว้ย ยี่สิบกว่า
Fully loaded.
เอ้ย เอ้ยเอ้ย <laughs> จะตายแล้ว ยิงยิงเยอะก็ไม่ได้นะเรามองไม่เห็นอ่ะโอ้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 
Sorry.
So, you've realized you need me then?
โอเค โอ้ย มัน มันมีสองมือ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมจะหลบมือไหน หายละชิบหายละอะไรเนี่ย หลบก่อนหลบก่อนไม่ดีแน่ๆไม่ดีแน่ๆนี่ไง ยิงไปยิงไปยิงเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปห้าสิบสามสิบ ห้าสิบสามสิบ
Oh.
โอ้ยแล้วผมจะหลบมือไหนวะเนี่ย
Already reloading.
damage มันอยู่มือไหนวะมือแรกหรือมือสองโอ้ โอ้ อืมอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไป โอ้ย
Oh.
โอ้หลบยากครับ นี่ไงนี่ไงยังหลบได้อยู่เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆ ขอใช้พลังหน่อยได้ไหม
Camera pulls in on our star.
ยิงยิงโดนไหมเนี่ยโอ้ไม่โดนครับ พลังเรามันเป็นพลังระยะใกล้ปะ เออไอ้ยมันล้มมันล้มมันล้ม มันล้มแล้วยังไงยังไงต่อ ยิงเข้าด้วยโอ้ย ยิงเข้าวะยิงเข้าวะ ใกล้แล้ววะผมว่าใกล้ละผมว่าใกล้ละแม่งใกล้ละ ยิงไป
Already reloading.
ยิงไปรีไปยิงไปรีไป เอออะไรวะเนี่ยเอ้ยแม่งมาอีกแล้วแม่งมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ
My turn?
้ถามจริง โกงเกิน โกงเกิน ตัวสุดท้ายแล้วนะเรามีทั้งหมดสามตัวนะครับที่สามารถแทนกันได้ อันนี้คือสุดละ ถ้าผมตายตัวนี้คือจบ แม่งยิงเข้า เอ้ยยิงแขนก็ได้ปะ เรายิงแขนก็ได้ปะผมว่า มันอาจจะเป็นจุดอ่อนก็ได้แขนมันอะ ยิงแขนแม่งดิยิงแขนดิเฮ้ยแขนมันหกสิบ หกสิบป่ะหกสิบป่ะ ว่ายิงแขนมันดี กว่า
It's fine. I have more.
เนี่ย เฮ้ยไม่โดนว่ะเริ่มเริ่มเป็นละเริ่มเป็นงานละ เอาว่ะมันโดนแล้วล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 ะตอนเนี้ย เริ่มโดนแล้วละแม่งเหนื่อยเหมือนกันนะ นี่นะ ยิงแขนดีกว่ายิงแขนแม่งหกสิบ ยิงแขนแม่งแรงกว่า อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก โอ้แม่งเอาอีกแล้วพลังขี้โกงอีกแล้ว เอ้ยไม่ได้กินเว้ยรอบนี้ เริ่มเริ่มกูเริ่มรู้ทันเริ่มรู้ทันละอะไรอีก โอ้ยิงไม่เข้าแล้วอะ แอบแอบ นี่จะทำอะไรจะทำอะไรอะทำอะไรทำอะไร ทำอะไร
It's fine. I have more.
เอ้ยไม่โดนโว้ย อืมใกล้แล้วไป อืมไม่โดนโว้ย ตัวสุดท้ายเรายังไม่โดน damage เลยป่ะยิงแขนมันดีกว่าป่ะ ไอ้อะไรเนี่ย มันจะตายแล้วเว้ย อืมตายละตายตายขอยนัดเดียว วู้ แม่งกว่าจะผ่านได้ <laughs> ยากลำบาก โอ้ในที่สุดเราก็ผ่าน
Don't think I held you back this time.
บอส ตัวแรกมาได้นะครับ เราดับอนาถไปสองตัวเหลือตัวสุดท้ายที่ยังแก้เกมให้เราได้ โอ้ โอเค อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในเกมใครที่เห็นแล้วอยากเล่นนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะ แม่งค่อนข้างจะมันในระดับหนึ่งเลยนะครับ บอกเลย ก็ เดี๋ยวถ้าใครชอบเนี่ยผมจะพยายามอัพคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละ สวัสดีครับ